สำหรับรีโมท 2 รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นเฉพาะของรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับ การตัด jumper นะครับ ยังไม่เพียงพอนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องตั้งค่าให้กับตัวเครื่องปรับอากาศนะครับ โดยที่เราจะต้องเข้าที่โหมด A นะครับ ผมขอเริ่มจากรีโมทตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการเข้าโหมด A นะครับ ให้กด 3 ปุ่มพร้อมกันนะครับ จนขึ้น SC นะครับ จากนั้นใช้ temp ขึ้น temp ลงนะครับ เลื่อนหาตัว A แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตัว A แล้วนะครับ ให้นำรีโมทตัวนี้ชุดนี้นะครับ ไปยิงสัญญาณที่หน้าเครื่องปรับอากาศโดยกดปุ่มแฟนนะครับ พอยิงไปแล้วนะครับ เครื่องปรับอากาศจะมีไฟกระพริบที่ power จากนั้นให้ขึ้นไปกดปุ่มเปิดปิดแมนนวลที่หน้าเครื่องนะครับ ให้ไฟ power หยุดนิ่งนะครับ ถือเป็นการจบขั้นตอนการเปลี่ยนย่านรับสัญญาณ ในส่วนของรีโมทรุ่น FTKM ก็เหมือนกันนะครับ ให้ทำการเข้าหาโหมด A นะครับ โดยการกด 3 ปุ่ม มีปุ่มโหมด temp ขึ้น temp ลงนะครับ กดพร้อมกันจนขึ้น SC แบบนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนหาตัว A โดยใช้ปุ่ม temp ขึ้น temp ลงนะครับ เมื่อได้ตัว A แล้วนะครับ ให้นำรีโมทตัวนี้นะครับ ไปยิงสัญญาณโดยกดปุ่มโหมด จากนั้นนะครับ หน้าเครื่องจะมีไฟกระพริบ เมื่อมีไฟกระพริบแล้ว ให้ทำการกดปุ่มเปิดปิดแมนนวลที่หน้าเครื่องให้ไฟหยุดนิ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเปลี่ยนช่องสัญญาณของเครื่องปรับอากาศ FTKM